สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมครับวันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมตู้ปลาไซส์มินิแต่งเต็มนะครับแต่งเหมือนคอมในต่างประเทศเลยนะครับที่เขาชอบแต่งกันเป็นไงบ้างครับผม สวยไหมครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดกันบ้างครับผมว่าคอมตู้ปลาเครื่องนี้สเปคอะไรแล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างนะนี่อันนี้ adpok ก็ต่อ2หน้าจอเลยนะครับสวยๆเล่น FiveM ปรับสุด MSAA X8 นะครับคือเล่นได้ทุกเกมนะเดี๋ยวไปรอดูรีวิวในช่อง adpok ได้เลยเอาละเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันเลยครับเป็นไงข้างในสวยงามดูเต็มดูแน่นมากนะครับพร้อมการเก็บสายไฟให้อย่างดีในส่วนของ CPU นะครับเป็นตัว i5-13400F นะครับที่อยู่ใต้บล็อกน้ำตัวนี้10 core 16 thread บอกเลยว่าลุยเกมได้ทุกเกมบอกเลยนะครับ stream ตัดต่อได้หมดทำงานหลายอย่างได้เปิดบอทก็ได้เช่นกัน สวยงามครับผมจับคู่กับชุดน้ำ2ตอนนะครับนี่ตัวหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเป่าลมร้อนออกไปด้านหลังนะครับพร้อมกับการเอา สายไฟหม้อน้ำเนี่ยอยู่ข้างใต้สายไฟ RGB นะครับผมดู สวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆกันไปเลยนะในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ครับผมจะเป็นแรมของ Corsair สีขาว32 กิกนะก็ช่วยให้การเล่นเกมลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราเปิดโปรแกรมหลายโปรแกรมซ้อนกันพร้อมกับการเล่นเกมเนี่ยก็ช่วยให้การเล่นเกมเร็วแรงแล้วก็ไม่หน่วงไม่ค้างนะครับทำให้ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้อย่างดีเลยทีเดียวในส่วนของการ์ดจอครับผมเน้นสีขาวเพื่อให้เข้ากันกับตัวเคสตู้ปลาสีขาวนะครับตัวนี้เป็น 3060 Ti สวยงามครับผมพัดลมด้านล่าง3ตัวนะแล้วก็มี backplate สีขาวนะครับดูสวยงาม ลงตัวสุดๆกันไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเก็บข้อมูลครับใช้เป็น SSD M2 ความจุ500 กิกก็ลงเกมได้หลายเกมเลยแล้วก็ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเป็น ASRock 760M Pro RS นะครับตัวนี้รับ Wi-Fi และ Bluetooth ได้ในตัวด้วย พร้อมกับพัดลมด้านล่างครับผมต้องซื้อเพิ่มนะเพราะว่าถ้าซื้อเคสเปล่าอ่ะมันจะไม่แถมพัดลมมาให้ด้านล่างนะครับมันจะแถมได้แต่ด้านบนก็ซื้อมาเสริมนะครับมันจะได้ช่วยให้การระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวพัดลมเนี่ย ก็คือหัน เป่าลมอัดใส่การ์ดจอแล้วก็ลมร้อนก็จะออกด้านบนนะครับดูสวยงามลงตัวมากๆเลย นี่ในส่วนของไฟด้านหน้าเคสนะครับ ซิงค์เข้ากันกับระบบไฟทั้งหมดอันนี้คือปรับเป็นสีขาวสามารถปรับ RGB ได้นะครับแล้วก็มีโหมดที่ซ่อนไว้ก็คือ จะเป็นโหมด ไฟ RGB นั่นเองนะครับกดค้างไว้จะเป็นโหมดกระพริบตามเสียงเนี่ยครับเห็นปะ เนี่ยโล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 เห็นไหมจะกระพริบตามเสียงแต่ถ้าอยากจะปรับให้มัน sync ไฟก็กดค้างไว้ปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นโหมด sync ไฟตามที่เราปรับเห็นไหม สวยงามมากครับแล้วก็ในส่วนของสายไฟแต่งนะครับ แบบนี้กับแบบนี้ถ้าซื้อคู่กันราคาจะตกอยู่ 3-4,000 บาท ถึงแม้ราคาจะสูงแต่ผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็มันมีให้ปรับโหมดไฟหลากหลายเช่นกันนะครับแล้วก็ปรับทิศทางไฟได้จะไปทางนี้หรือมาทางนี้ก็ได้ปรับแสงสว่างได้หมดนะบอกเลยว่าถ้าใครได้ สายไฟแต่ง แบบนี้ไปผมบอกเลยว่าโคตรสวยแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ นี่ ต่อ2หน้าจอนะเอาล่ะถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอม ตู้ปลาสวยๆแบบนี้นะครับสามารถทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลยมีเก็บเงินปลายทาง รับบัตรเครดิตรับดิช็อปรับ Shopee SPayLater สะดวกแบบไหนทักมาได้เลย ถ้าซื้อไปแล้วของมีปัญหาภายใน14วันเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมอีกด้วย ให้ดูหลายๆมุมครับผมสวยงามมาก เป็นไงครับ ฟึบนี่ โอเคนะ เอาละประมาณนี้แล้วกันในส่วนความแรงเดี๋ยวป๊อกจะลงแยกไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แอดป๊อกไปก่อนสวัสดีครับ